สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านฝั่งของวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้นะครับเขาได้เดินทางไปยังประเทศซาอุดิอาระเบียล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวนะครับว่าเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมานมกุฎราชกุมารและนายกรัฐมนตรีของซาอุดิอาระเบียทรงรับทางด้านประธานาธิบดีวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนที่พระราชวังในเมืองเจสดาทางตะวันตกของประเทศนะครับทั้งนี้วโลดิเมียร์ เซเลนสกี้บอกว่าเขาได้เข้าหารือกับเจ้าชายโมฮัมเหม็ดเกี่ยวกับการประชุมสันติภาพนานาชาติครั้งสำคัญซึ่งจะเกิดขึ้นที่เมืองลูเซิร์นของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ระหว่างวันที่ 15-16 มิถุนายนนี้ก็บอกว่าทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องมีความหวังว่าการประชุมครั้งสำคัญจะสามารถปูทางไปสู่การสร้างสันติภาพที่แท้จริงให้กับยูเครนอย่างไรก็ตามยังไม่มีความชัดเจนว่าซาอุดิอาระเบียซึ่งกำลังมีความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่แน่นแฟ้นมากขึ้นกับรัสเซียโดยเฉพาะเรื่องน้ำมันจะเข้าร่วมการประชุมที่สวิตเซอร์แลนด์หรือไม่และหากเข้าร่วมนั้นเจ้าชายโมฮัมเหม็ดจะเสด็จไปทรงร่วมด้วยพระองค์เองหรือจะทรงส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงในนามของรัฐบาลถ้าย้อนกลับไปเมื่อเดือนกันยายนปี 2565 รัฐบาลซาอุดิอาระเบียมีบทบาทสำคัญระหว่างสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนจากการทำหน้าที่เป็นคนกลางให้มีการปล่อยตัวทหารรับจ้างต่างชาติที่สู้รบอยู่ในยูเครนโดยผู้ที่ได้รับการปล่อยตัวรวมถึงพลเมืองของอังกฤษ 5 คนและพลเมืองสหรัฐอเมริกาอีก 2 คนสำหรับซาอุดิอาระเบียนั้นเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเกี่ยวกับสถานการณ์ในยูเครนเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2566 และจีนเข้าร่วมการหารือด้วยแต่รัฐบาลจีนนั้นไม่เข้าร่วมการประชุมที่เมืองลูเซิร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์ระหว่างวันที่ 15-16 มิถุนายน 2567 นี้เพราะจีนมองว่าการประชุมนั้นไม่ได้สร้างสันติภาพอย่างแท้จริงเพราะว่าฝั่งสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งเป็นเจ้าภาพนั้นไม่ได้เชิญรัสเซียให้เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ความเคลื่อนไหวนี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับเมื่อวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้นั้นยังคงที่จะเดินหน้าในการที่จะเชิญชวนให้ประเทศต่างๆนั้นเข้าร่วมการประชุมที่จะเกิดขึ้นที่เมืองลูเซิร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในขณะที่บรรดาผู้นำของกลุ่มประเทศ G7 นั้นก็เดินทางไปร่วมประชุมที่ประเทศอิตาลีเรื่องของวาระพิเศษเรื่องการให้ความช่วยเหลือยูเครนไม่ว่าจะเป็นทางด้านชาลส์ มิเชลประธานคณะมนตรียุโรปนะครับนายกรัฐมนตรีโอลาฟโชผู้นำของเยอรมนีนายกรัฐมนตรีจัสตินทรูโดของแคนาดาประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงของฝรั่งเศสนายกรัฐมนตรีจอร์เจียเมโลนีของอิตาลีประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐอเมริกานายกรัฐมนตรีฟูมิโอคิชิดะผู้นำของญี่ปุ่นรวมถึงริซี่ซูแนกนายกรัฐมนตรีของอังกฤษและทางด้านเออร์ซูลาฟอนเดอร์เลเยนประธานคณะกรรมาธิการยุโรปก็ไปร่วมการประชุมกันทั้งหมดทั้งมวลการประชุมนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกว่าวาระพิเศษนั้นบรรดาผู้นำของกลุ่ม G7 ก็ได้มีการเชิญทางด้านวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนเข้าร่วมการประชุมโดยจะเดินทางไปสมทบย้อนหลังที่ประเทศอิตาลีเช่นเดียวกันโดยพวกเขานั้นตกลงเรื่องของการสนับสนุนเงินกู้จำนวน 50,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับรัฐบาลยูเครนซึ่งค้ำประกันกับผลกำไรในอนาคตของดอกเบี้ยสินทรัพย์ของธนาคารกลางรัสเซียจำนวน 300,000 ล้านยูโรหรือว่าประมาณ 11 ล้านล้านบาทที่ถูกระงับไว้หลังเกิดการปฏิบัติการทางทหารในยูเครนตั้งแต่กุมภาพันธ์ปี 2565 นะครับซึ่งหลายประเทศนะครับเห็นด้วยในการที่จะนำเอาทรัพย์สินของรัสเซียเพื่อที่จะเอาดอกเอาผลส่งมอบให้กับยูเครนเพื่อใช้ในการทำสงครามกับรัสเซียต่อไปแต่ว่าสิ่งนี้ที่ผ่านมานั้นเนี่ยรัสเซียก็ออกมาบอกโดยตลอดนะครับว่าหากชาติตะวันตกทำแบบนั้นรัสเซียก็จะมีมาตรการในการตอบโต้ก็คงจะต้องรอดูนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วชาติยุโรปเองนั้นจะยังสามารถที่จะนำเอาสินทรัพย์ของรัสเซียนั้นไปช่วยเหลือยูเครนตามความต้องการได้หรือไม่เพราะหลายฝ่ายนั้นก็มองว่าการกระทำดังกล่าวนั้นเนี่ยเป็นการขัดต่อกฎหมายและจะทำให้สหภาพยุโรปนั้นขาดความเชื่อมั่นจากสมาชิกของประเทศต่างๆทั่วทั้งโลกนะครับในเรื่องของการที่จะนำเอาสินทรัพย์ต่างๆหรือว่าเงินนั้นไปฝากเอาไว้ในธนาคารกลางสำคัญสำคัญอีกต่อไปก็คงจะไม่มีใครกล้าที่จะทำแบบนั้นนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารนะครับที่น่าสนใจที่ช่อง THA Internews นั้นก็ติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ